ตำตะไคร้แซ่บๆครับผมแซ่บๆจัดให้ครับผม หรือตำหัวสะไคร้หัวสิเคอหรือตำตะไคร้นะครับภาษาภาคกลางนะครับเครื่องเทศไม่มีอะไรมากมายครับผม แน่นอนครับผมหน่อไม้ส้มตะไคร้พริกแห้งพริกเปียกพริกสดนะครับผมวานไปนะครับผมกระเทียมหัวหอมนะครับผมไม่ต้องเอาเยอะครับเอาพอประมาณครับกระเทียมหัวหอม ขั้นตอนแรกครับผมนำตะไคร้นะครับผมมาหั่นนะครับมาซอย ให้ละเอียดนะครับซอยให้บางๆนะครับเวลาเราตำเนี่ยจะได้ละเอียดครับผม จะได้แหลกนะครับผมอ่าตำเสร็จแล้วเตรียมไว้เตรียมไว้นะครับผมน้ำพริกนะครับผมหัวหอมกระเทียมลงมาตำครับชูรสใส่นิดหน่อยแล้วแต่ชอบครับผมใส่ได้ตามใจครับสับไปตำไปก่อนตำเสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้นะครับผม ใส่ลงไปครับ แล้วก็ตำอีกครั้งหนึ่งครับตำให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับผมตำตำไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วค่อยใส่ปลาร้านะครับก่อนใส่ปลาร้าครับผม ใส่ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองก่อนนะครับเอามาล้างก่อนครับถ้าไม่ล้างเค็มนะครับท่านผู้ชม ล้างก่อนนะครับล้างก่อน ใส่ปลาร้าครับทีนี้ ปลาร้าผมเอาเป็นปลาร้าสดนะครับปลาร้าดิบครับผม นัวๆไปเลยครับใส่ตอนลงไป สามสี่ ตอนนะครับผมปลาร้าปลากระดีนะครับปลากระดิ่งจักปลาไปเลยเนาะ <laughs> จังแม่งเลยไปไปไปนะครับผมอ้าวใส่ปลาร้าเสร็จแล้วนะครับผมตำเหมือนเดิมครับผมตำตำตำเกิดมาตำตำอย่างเดียวนะครับผมตำไปเรื่อยๆให้มันละเอียดครับผม ตำไปครับตำ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมน่ารับประทานไหมครับผม เป็นเมนูหนึ่งนะครับผมที่ว่าชูสุขภาพเน้นสมุนไพรล้วนๆครับ หอมทะลุจอหรือยังครับท่านผู้ชมนะครับผม กับผักเครื่องเคียงเยอะๆนะครับเมนูนี้นะครับผม กินเป็นเมี่ยงคำก็ได้กินกับข้าวก็ดีนะครับเด็กกินไม่ได้นะครับเผ็ดนะครับผม <laughs> เอาครับผมผักเราก็มีถั่วนะครับผมมีอะไรเนาะนี่เขาเรียกอะไรอ๋อถั่วพูนะครับผมแล้วก็มะเขือ
อ๋ออะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามบุญมี Channel แนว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 